Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ของชาววันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนมกราคมกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆด้วยละกันเนาะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของคุณภายในช่วงเดือนมกราคมนี้หลายท่านเพิ่งผ่านความผิดหวังมานะคะ อาจจะเจอกับสถานการณ์การที่เราคาดหวังแล้ว แต่มันไม่ได้ดั่งใจมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดความยืดเยื้อทำให้คุณจะต้องเกิดการรอคอยนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับความอึดอัด อยู่กับความอดทน ต้องใช้ความอดทนหลายๆอย่าง จนบางทีตัวเราเองก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมา มีพลังงานของการที่ชาววันอาทิตย์อาจจะผ่านในเรื่องของการทำบุญใหญ่มานะคะ มีในเรื่องของการทำบุญเกิดขึ้นนะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองชาววันอาทิตย์อยู่นะคะ ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตามเนี่ย อย่างน้อยนะคะ เราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย เจอแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ เจอเรื่องร้ายๆมาแล้ว หลังจากนี้ไปก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่ชาววันอาทิตย์นิดนึงนะ อยากจะบอกว่ามันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ชาววันอาทิตย์เองเนี่ยยังจะต้องเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะคนรอบข้างนะคะ ยิ่งปัญหาในเรื่องครอบครัวเนี่ย ทำให้คุณเองเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะสบายใจได้ เพราะว่ามีเรื่องให้เราต้องได้หยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา หรือใครก็ตามนะคะ ที่เคยขอความช่วยเหลือคุณ คุณเคยให้ความช่วยเหลือในช่วงนี้ก็อาจจะมีการวนเวียนกลับมา แต่ต้องบอกนิดนึงนะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้เราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะคะ จะทำการใดอยากให้เราระมัดระวังด้วยละกันเนาะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกเอาเปรียบนะคะ ถูกทำอะไรลับหลังโดยที่ไม่บอกคุณนะ มันมีไพ่เจ็ดดาบกับหัวเนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ คุณอาจจะต้องทำอะไรที่ระวังมากขึ้น รอบคอบมากขึ้น ทำอะไรต้องมีหลักฐานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่เราอาจจะยังไม่ได้มีความสุขไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่นะ หลายๆท่านมันก็เป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงจากปีที่ผ่านมาเข้าสู่ปีใหม่นะคะ หลายอย่างก็ยังไม่ลงตัว ทิ้งท้ายในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องหลายอย่างให้คุณต้องได้รับมือ บวกกับเป็นการส่งท้ายปีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้มันก็เลยอาจจะมีความวุ่นวาย มีเรื่องให้คุณต้องได้หนักอกหนักใจอยู่ตลอดเวลาเนาะ หากในเรื่องของการรอคอยอะไรต่างๆ ก็อยากให้เราเนี่ยหนักแน่นเอาไว้นะคะ เรามาดูในเรื่องของความมั่นคงกัน นะคะในช่วงปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาววันอาทิตย์หลายท่านนะคะอาจจะผ่านความผิดหวังผ่านเรื่องที่มีอุปสรรคต่างๆมากมายเกี่ยวกับการทำงานงานโปรเจกต์นะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบบรรจุอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังมีเกณฑ์ผิดหวังมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะในช่วงปีนี้เนี่ยหลายท่านก็เริ่มมองไปในอนาคตและกำลังจะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองใหม่มองไปในปลายทางมองไปในอนาคตมากขึ้นหลายๆท่านพร้อมที่จะปรับตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะพยายามมองหาลู่ทางใหม่ๆนะพยายามออกจากคอมฟอร์ตโซนจากเดิมที่เราอาจจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้มาด้วยความมั่นคงตลอดแต่ในเมื่อที่เราไม่ได้เห็นถึงปลายทางที่แน่นอนถึงปลายทางที่ชัดเจนเนี่ยหลายๆท่านก็เริ่มเหมือนเบนเข็มทิศทางชีวิตตัวเองไปในทิศทางใหม่แล้วนะคะหลายๆท่านกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆมาแหละแต่ต้องบอกว่าโอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยบางทีมันยังเป็นโอกาสที่เรายังคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วโอกาสนั้นเนี่ยทำให้คุณเองอาจจะต้องไปเสียเวลาในการศึกษาหาความรู้หลายอย่างนะคะหลายท่านเนี่ยกำลังจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวกำลังจะออกมาทำธุรกิจกิจการกับครอบครัวทำธุรกิจครอบครัวแต่บางทีเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ยังไม่ได้มีความรู้ความสามารถมาก่อนล้มลุกคลุกคลานมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพอมาในช่วงตอนนี้เนี่ยค่ะพอเราเห็นโอกาสเห็นจังหวะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เป็นจังหวะที่คุณมองว่ามันเป็นความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะปล่อยโอกาสตรงนี้ไปอย่างน้อยนะอยากจะบอกชาววันอาทิตย์ว่าคนรอบข้างเนี่ยยังให้ความ support คุณ ยังช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะยิ่งใครที่คุณเคยช่วยเหลือมาก่อนเนี่ยคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าเราจะได้รับการ support แต่ต้องบอกชาววันอาทิตย์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณก็ยังเป็นเสาหลักในหลายๆเรื่องคุณก็ยังเป็นหลักในหลายๆอย่างในการที่เราจะต้องรับมือเราจะต้องเหมือนคอยเป็นคนวางแผนคอยเป็นคนจัดการนะคะตอนนี้เนี่ยเห็นพลังงานชาววันอาทิตย์ว่าคุณเองนะคะถึงแม้ว่าจะผิดหวังมาเยอะนะชาววันอาทิตย์เนี่ยผิดหวังมาค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงต่างๆแต่พลังงานหลังจากปีนี้ไปมกราคมคุณได้หันหลังให้กับความผิดหวังนั้นนะคะคุณมองไปถึงปลายทางที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นคุณโฟกัสอนาคตที่มันอาจจะยังไม่ได้มั่นคงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณมองว่าในปลายทางหากเราได้เริ่มต้นหากเราได้ก้าวออกจาก comfort zone ตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆตามมาอย่างแน่นอนนะอย่างที่บอกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณอยู่นะคะใครที่กำลังขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปทำบุญจะไปวัดไปวาหรือว่าบูชาอะไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าไม่ว่าคุณจะบูชาอะไรมาพลังงานของชาววันอาทิตย์คุณสามารถที่จะสื่อสารกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นะคะ ขอพรบูชาสวดมนต์ไหว้พระ คุณก็จะประสบความสำเร็จสมหวังตามที่คุณต้องการในทุกๆอย่าง ความรักอาจจะยังไม่ดีนักนะคะ ชาววันอาทิตย์ หลายท่านผ่านความผิดหวังมา ผ่านการที่เจอกับเรื่องรักสามเศร้า รักซ้ำซ้อน เจอกับปัญหาครอบครัวที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ ปัญหาครอบครัวของคู่รักนะคะ บรรยากาศคนรอบข้าง มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้โดดเด่นนักแต่นะคะ ไฮมองเห็นว่าชาววันอาทิตย์คุณกำลังหันหลังให้กับความรัก ตอนนี้หลายท่านไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง โฟกัสเรื่องสัจธรรมชีวิตจริงมากขึ้น มองชีวิตคู่เป็นชีวิตจริงมากขึ้นกว่าเดิม เราอาจจะไม่ได้มาโฟกัสอะไรที่เกี่ยวกับความรักมากนักในช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นช่วงที่ไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ หลายๆท่านก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว ลูกบุตรบริวาร ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับคนรักหรือว่าแฟนและใครที่รักกันดีอยู่แล้ว มันก็จะมีความห่างๆกันนิดนึงนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต หลายท่านอาจจะมีการเริ่มแยกกันอยู่ แยกกันนอน แยกกันใช้ชีวิต ต่างคนต่างใช้ชีวิตไม่ได้ให้ความสำคัญกันแบบเดิมนะคะ ก็ต้องระวังความรักที่บางทีมันอาจจะมีความจืดชืดไปบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้ชาววันอาทิตย์ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะ ในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ